มาครับทุกคนนี่นะครับ เป็นกล่องพัสดุมาอีกแล้วนะครับ มาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าภายในกล่องนี้จะเป็นอะไรนะครับไปลุย
ดาบใบเล็กในมือของฉัน สะท้อนความฝัน
มาแล้วนะครับ มาพบพร้อมกันเลยครับนี่ เอาละครับทุกคนนี่คืออะไร ว้าว อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คือเป็น box set นะครับ เป็น box set ของโอเดนย่านะครับ ครบรอบ สามสิบ ปีเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นของปีประมาณ หก อะไรนะ หกสาม หกสี่ หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นของ Dragon Ball นะครับ part ยี่สิบแปด นะครับ มาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าภายในจะเป็นอะไรนะครับ จะบอกว่าสัมผัสแรกนะครับ นี่ก็คือเหมือนกับมีกลิ่นอายของฝุ่นเลยนะครับเนี่ย คือเก่ามากครับ อันนี้เก่า เก่ามากๆเลยนะครับ อ่า นะครับ ปัจจุบันนะครับที่ผมเปิดนี้นะครับ ก็คือเป็นปี หกห้า นะครับ แต่อันนี้น่าจะย้อนไปสักสัก สี่ถึงห้า ปีได้นะครับ ประมาณ สี่ ปีได้นะครับ สำหรับ box set ชุดนี้นะครับ มาลุ้นพร้อมกันนะครับว่า โอ้โห ดูสิ เหมือนมีฝุ่นเล็กๆนะครับ แล้วดูสีนะครับ อ้าว แป๊บหนึ่ง ไม่มี ไม่มีการซีลมาครับทุกคน มันคือยังไง ผมไม่แน่ใจว่ารุ่นนั้นมีการซีลหรือเปล่านะครับ หรือว่ามีแค่นี้เลยนะครับ เอาละครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ว่ากล่องเนี่ยคือ ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ อาจจะมีรอยเชือกตรงนี้ที่มัดแล้วเป็นรอยครับ อ่ะ มาลุ้นพร้อมกันครับว่า ภายในนี้จะเป็นอะไรนะครับ มา ลุ้นพร้อมกันนะครับ กับ Dragon Ball นะครับ part อะไร มาลุ้นครับ โอ้ ทุกคน เอาแล้ว ลุ้นกับอันนี้เลยดีกว่า นี่ ว้าว สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะครับ กี่ปีแล้ว สาม ปีแล้วนะครับ กับ โอ้โห กับกล่องนี้นะครับ สุดยอดมาก อันนี้คืออะไรเนี่ย เฮ้ย เอาแล้วครับทุกคน มีอันนี้ด้วยนะครับ Thank you box นะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้ซองการ์ดนะครับ ว้าว อันนี้คืออะไร ปฏิทินนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่ทันเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เฮ้ย โอ้โห เอาแล้ว ทุกคน ว้าว ว้าวเลยครับ ต้องว้าวเลย เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับ ที่ได้ ได้เห็นได้สัมผัสกับ Dragon Ball Z นะครับ part นี้ นี่ โอ้โห เป็นการ์ดพิเศษนะครับ ก็จะมีเป็นการ์ด N นะครับ เรียงตามหมายเลขตรงนี้เลยนะครับ สวยทุกใบเลย ว้าว นี่ทุกคนสวยงามครับ ใบนี้นะครับ ใบแรกเป็นเป็นโงกุลนะครับ ใบที่สองเป็นเทพเจ้ามังกรนะครับ ใบที่สามอ้าวโมกุลนะครับ ปล่อยพลังเกงกินะครับ บอลเกงกินะครับ นี่ฟริเซอร์ล่างน่าจะล่างสองนะครับ และนี่จะเป็นร่างสุดยอดนะครับฟริเซอร์นะครับ อ่านี่ เอ อันนี้อันนี้โกฮังน่าจะเป็นช่วงที่จะสู้กับเซลล์แล้วนะครับ ที่เป็นซูเปอร์ไซย่านะครับ เพราะว่า part ที่เจอกับฟรีเซอร์ยังยังเด็กอยู่นะครับ นี่โงกุลโอ้ภาพนี้ภาพนี้สุดยอดมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าที่เหลือนะครับจะมีอะไรอีกบ้าง แต่ว่าเจอแค่นี้คือสุดยอดแล้วนะครับเซอร์ไพรส์มากๆเลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฝนด้านนอกนะครับ วันนี้นะครับที่ผมทำการอัดคลิปนะครับ ก็คือฝนกำลังตกหนักเลยนะครับ นี่อ่ะขออนุญาตแกะอันนี้หน่อยละกันนะครับโอ้โหไม่ออกครับทุกคนขออนุญาตคว่ำเลยละกันแน่นมากๆครับ อยากดูข้างในหน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง นี่แต่แต่แต่จะบอกว่าใหม่มากครับทุกคน สวยงามครับ ข้างในก็น่าจะเป็นที่ที่ใส่การ์ดนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่แกะแล้วกันนะครับ เอาไว้ด้านหลังนะครับ ผมตื่นเต้นกับตรงนี้มากครับ อ่ารอยแกะแล้วอ่ะ อย่าบอกว่าลุ้นแล้วนะ มันคืออะไร ขอแกะด้านบนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็น thank you box surprise นะครับ มีการ์ด อ้าว อะไรเนี่ย หรือหรือแยกต่างหาก มีการ์ดใบนี้มาครับ มาลุ้นพร้อมกันครับว่าการ์ดใบนี้คืออะไรนะครับ หนึ่ง สอง และสามครับ เฮ้ย เอาแล้ว อันนี้คือยังไงเนี่ย แถมเหรอ หรือว่าลุ้นได้จริงๆเนี่ย เออ อันนี้สวยนะครับ สวย เป็นลายกระจกนะครับ กระจก กระจกใหญ่นะครับ อันนี้ สวยงามครับ ผมยังงงอยู่ว่ากล่องนี้มาได้ไง หรือว่าแถมมาให้นะครับ อาจจะแถมให้ก็ได้ หรือยังไง อ่ะมาดูที่เหลือนะครับ อันนี้จะเป็น อืม เป็น เป็นของแถมนะครับ อันนี้ก็เป็นของแถมหมดเลยนะครับ เป็นของแถมหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวขอเก็บคืนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าปกติแล้วเซตนี้เนี่ย จะมีชุดนี้มาให้หรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ ขออนุญาตวางตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ มา มาลุ้นกันกับซองนี้ครับ นี่แหละคือซองที่ น่าจะได้ลุ้น มากที่สุดแล้วตอนนี้นะครับ เพราะว่า มีซองเดียวนะครับ อันนี้น่าจะเป็น part ยี่สิบแปด นะครับ มา ลุ้นพร้อมกันกับ ซองนี้เลยครับ ว่าจะได้การ์ดใบไหนนะครับ การ์ดใบไหน ได้กี่ซอง ได้กี่การ์ด อุ้ย หลายใบครับทุกคน หลายใบครับ หลายใบ แต่การ์ดงอมากเลย เอาเป็นว่าผมหงายดูใบแรกก่อนละกัน หนึ่ง สอง และ และสามครับ ว้าว สวยงามเลยครับ ทุกคน อันนี้เป็นลาย เขาเรียกว่าปริซึมนะครับ โอ้ หมายเลข ศูนย์สามห้า ใบแรกก็สวยเลยนะครับ แต่รู้สึกว่าเซตหนึ่งจะมีห้าใบนะครับ ห้าใบ ซึ่งถ้ามีหกใบก็น่าจะเป็น เอส เอส อาร์ แต่ ไม่น่ามีแล้วครับ อ่ะ น่าจะเป็นเซตปกตินะครับ มาดูใบแรกครับ หนึ่ง นะครับ โงกุลภาพนี้ ภาพต่อไปเป็นลาย หนึ่ง สอง และสาม โอ้ย เป็น หยำฉานะครับ เป็นหยำฉา ว้าว ภาพนี้สวยนะครับ หยำฉา เหมือนภาพหน้าซองเลยนะครับ และภาพที่สามคือ นี่ผู้เฒ่าเต่านะครับ สวยงาม ภาพที่สี่ครับ นี่โกฮัง โอ้ย ภาพนี้น่าจะเป็นภาพที่พุ่งขึ้นขึ้นมาจากหลุมนะครับ ที่ตอน ตอนใครนะ พี่ชายของโงกุลบาดักมานะครับ นี่มายังโลกนะครับ แล้วก็ มาทำร้ายพ่อนะครับ นี่ ต่อไปครับ หนึ่ง สอง และสาม นี่คุรินนะครับ เท่มากๆนะครับ ลายก็สวยนะครับ โอเคหมดแล้วนะครับสำหรับการลุ้นตรงนี้นะครับ การ์ดพิเศษนะครับ แสดงว่าชุดนี้นะครับ เราไม่ได้ เอส เอส อาร์ นะครับ แต่ว่าการ์ดทั้งหมด โอ้โห สวยงามมากๆครับทุกคน สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวดูก่อนไม่แน่อาจจะมีการพิจารณาการ์ดในนี้นะครับ เพื่อเอาไปเกรดนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับว่าใบไหนที่ผมจะเลือกเอาไปเกรดนะครับ ว้าว สวยงามมากนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลุ้น box set นะครับ นี่นะครับสำหรับ Dragon Ball นะครับ part ยี่สิบแปด ของโอนิยานะครับ คลิปต่อไปจะมีการลุ้นอะไรหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Dragon Ball One Piece ร่วมกัน เติมเต็มความฝันของเด็กหนวดในใจ กาที่รักในมือของฉัน คือความฝันและความรักที่ไม่เลือนหาย ในทุกวันที่ได้มอง คือความสุขที่ไม่มีวันจางกาที่รักในมือของฉัน